Battle ซีซั่นหนึ่ง อี พี หนึ่ง เราจะเริ่มกันใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ แต่เกะโคงะนะฮะ หรือไม่ก็ เจนแปดตัวอะไรก็ได้ เรียบร้อยครับ ได้เกะโคง ได้เคโรมัตสึมาเป็นที่เรียบร้อย ยินดีต้อนรับสู่ Pokémon medallion battle เอาชนะการต่อสู้สามครั้งผู้เป็นผู้ชนะ เล่นปอปโปเกมอนที่มี ซี พี สูงกว่าจะชนะ เจอกับคอยคิง และผู้ชนะคือป๊อปโปเรียบร้อย หนึ่งศูนย์เลือกโคดักโปเกมอนบางตัวมีพลัง แตะที่โปเกมอนเพื่อดูข้อมูล คาดเดา คาดการขอไว้ครับ เผยหนึ่งโปเกมอนที่พักอยู่ของคู่ต่อสู้ ตบ อุ้ย แล้วตัวนี้ไฟแอโร่อะ เกิดเหมือนไฟแอโร่ออก คุณจะได้เล่นกองหลังจาก คุณจะได้เล่นก่อนหลัง จาก ชนะส่ง ทรานเซลออกไปเลย พลัง บังโลประกันทรานเซลปกป้องให้โปเกมอนแพ้ แต่ ไปครับไม่สบายนิดหน่อยครับ ตัวต่อสู้ลงไฟแอโร่มา แล้วเนี่ย เกะเคโรมัตสึฮะ เจอธาตุไฟ ตีแรงขึ้นเรียบร้อยสามศูนย์คูณสวัสดิ์จับมาแจ่มครับจังหวะนี้ สามดาวอู้หู รับรางวัลของคุณก่อน เริ่มต่อสู้ใหม่ รับครับ รับครับ อุ้ยมีแต่ให้เราอะไรอ่ะ เออคืออะไรฮะ อ๋อเจอละมันสุ่มการ์ดให้เรา ได้ อีวุยโอเค อีวุย โปเกมอนวิวัฒนาการ จากที่ทีม เดี๋ยวกล่องตอนนี้ ให้สุดเยอะๆดูให้ดูก่อนครับ โอเค เริ่มการต่อสู้ได้ เสร็จสิ้น ส่งตัวที่ไม่จำเป็นไปห้องแลบเพื่อรับ ฮันดี้ครับ เรียบร้อย หนุนไปที่การต่อสู้ กดต่อสู้ อืมเข้าใจครับ อืม กระปกเรียกกดอย่างนี้ดูว่ากดใช้ผู้วิธีการเป็น ฮิโนยาโดมะ กากบาทแล้วไอ้ที่การต่อสู้ลองใช้ฮิโนยามะแต่การต่อสู้เพื่อเริ่มการต่อสู้ครับ ก็เรียบร้อยครับ ให้เรียนตามสภาพแล้ว ยิ้มหนึ่งไว้ได้อย่างชิวๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ